นลอลิงไม้โทหล่นทับปอลออินอโทปลิ้นเลย แหม ปลิ้นไปเลยนะเพื่อนนะ นูเคยมาจากไหนล่ะ ไปปลดหม้อกไว้กูไม่ไม่รู้ ไปมาได้หรอกเบ้าปลือ ไม่ได้พูดแล้วว่ามึงรับประกันว่าได้ใจแม่นแล้ว นูแหวมาจริงนูได้ร้อย โอละในขณะที่นั่งสนทนา เหล่านั้นไม่ว่ากล่าวปาตี โอ้สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวพอดีโอรสพระจักรพงศ์ นี่เธอตรงแวเข้ามา มิได้บอกว่าเป็นเจ้าชาย นี่แนะนำเพียงในทรงสุริยา ขึ้นมาบนศาลามาตักตา นั่งปาตี สวัสดีครับ แม่น้ำใจประเสริฐจริงๆผมเดินทางโดนฝนโดนฟ้ามาตลอดทางเลยแต่ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อทรงสุริยา เดินทางมาจากต่างถิ่นแล้วครับ ดีแล้วเราไม่ต้องบอกเขาว่าเราเป็นเจ้าชาย ตรงนี้ก็เรียกกันว่าบ้านอะไรครับ ชนแดนอะไรนะฮะ ชนแดน บ้านชนแดน ไม่ปั่นปลื้อกันแล้วเดี๋ยวย่างแบนกันแล้วอะไรนี่ พูดนี่มันจัดเจนนี่ไม่ใช่แดกบ้านเรา มันพูดภาษากลาง มึงอย่าจะแรงแต่เดียวก็ต้องแดงหายเขา อะไรเลยฮะมันอีแหลงกันครับมันพูดไม่ใช่ชับนี่ ที่นี่ผมแหลงชับแต่เพื่อนครับ อะไรนะฮะเพื่อนผมเนี่ยอยากคบมันตาล้อ ทะเลาะกับใครนะทะเลาะกันเรื่องอะไรนะไม่ใช่ทะเลาะครับตาล้อครับ ตาล้อเป็นยังไงฮะของเพื่อนนี่เอาของเองไม่ให้ครับ ตาล้อทั้งโบครับอ่ะ เฮ้หนุ่ย และบุคลิกท่าทางเด็กนี่น่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใด ขณะนี้มึงสังเกตว่าตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะออกแนะนำก็ออกเยี่ยมเยียนก็จะให้อะไรต่ออะไรเป็นประโยชน์กันนี่พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นเลยเราเสียโอกาสนะ พูดภาษาเราแต่ คนที่เขาซื้อรถมันก็ขี้เป็นแต่เขาซื้อก็มาบ้านเราก็ต้องเข้าใจภาษาเราแล้ว พูดนี่มัน เมื่อที่เราพูดกัน แต่ตรงนี้ก็เรียกว่าตำบลบ้านอะไรนะชนแดนนะ ตำบลบ้านชนแดนชนแดนเหรอครับ อ๋อชื่อบ้านตำบลบ้านชนแดนครับคือแบบว่าหัวแดนพระนู่นนะครับมันล้อมาพระนี่ หัวแดนพระนี้มันล้อเพราะหัวแดนล้อเออไม่ต้องบอกเขาละ ชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลนี่ก็รู้อยู่แล้วแหละ รถมาก็จะเรียกตามตองทีอ่าถ้าทำหน้าแล้วข้าวมันเสียเหมือนเมืองตรังเหมือนตำบลหน้าข้าวเสีย เออ คือชื่อประวัติแต่ละตีแต่ละทิ้นมันมีเออจริงแหละครับ มึงเลยมึงไปอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาบ้านเรา ใช่อ่ะเอ้าเขาจะมีหมู่บ้าน บ้านบ่อดาน บ้านบ่อโด บ้านบ่อแดงเออเห็นไหมนั่นมันมีประวัติเป็นต่างเพศ บ้านนั่นเออ อ๋อมันมันเป็นประวัตินะครับพี่เป็นประวัติครับ นี่เป็นประวัติเพื่อเด็กเอ้า มึงรู้ไหมว่าทำไมเขาเรียกบ้านบ่อดาน รู้ไหมว่าทำไมเขาได้เรียกบ้านบ่อแดงเขาเรียกบ้านบ่อโดมันมีประวัติมาเออ ไปเมืองพัทลุงไม่เห็นตามีร่ำตามีร่ำก็ว่าตรงนั้นแต่แดกคลองมันลึก แล้วมีมันลงกินน้ำมันพลัดมันขึ้นลิงไม่ได้ตามีรำมันขึ้นลิงไม่รอดตามีรำตั้งทีล่างเปลี่ยนเป็นตามีรำ เออนั่นเลยมันเป็นปานนั้นเลย แล้วบ้านบ่อแดงมันบันพลือวะ กูได้ดูไหวมั้งเนี่ย ตามประวัติก็เล่าว่าบ้านบ่อแดงมันเคยมีผู้ชายคนหนึ่ง แล้วแกก็มีพวกมีเมียกันอยู่พวกเมียขู่นึงพูดปานนั้นนะ พวกเมียขู่นึงก็อยู่กินกันมาอย่างมีความสุข พออยู่อยู่มาไหว้สามีไปรักผู้หญิงคนหนึ่งเลยแล้ว ก็ได้เมียน้อย ประวัติมันนั้นเออ ได้เมียน้อยแล้วเกี่ยวได้กับบ่อแดงอ๋อมันไม่จบที่อ่ะนึกปอกขึ้นโลกไม่จันได้ออกใบ พอไปได้เมียน้อยกันนี่ก็เมียไหว้เมียล่วงนี่พูดว่าเพีย เราอยู่กันบายกินกันบายแล้วแล้วทำไมถึงต้องไปมีครอบครัวไม่ขึ้นมาแล้ว ต้องไปแบ่งใจแบ่งปัน พูดเราได้แต่ได้กับพวกก็ยังไม่เลิกอยากได้อยู่กับเมียน้อยแล้ว พอเป็นพนันไหว้เมียล่วงก็มีความขับอกขับใจแกนอกแกนใจหวังเหงามาตั้งกันนั้นคุยเหลือใครจ้ะ แต่ช่วยเอาก็เอากันแต่กับมึงเอาเมียนู้นก็ไม่ต้องเอากู แล้วก็ขุดบ่อขึ้นนึ่งลูก ตราบใดที่เห็นบ่อนี้อยู่ทำไมว่าว่าจะไม่คืนดีจะไม่เอาพวกนี้คืน จึงให้ชื่อบ่อนั้นว่าบ่อดานอ่าอะไร ตีมามัน คือกุดกุดบ่อเหลือกพวกแล้วตั้งชื่อว่าบ่อดานเออ คราวนี้อยู่ๆมาพวกเป็นคนมีความยุติธรรม คือเมียเลิกเลิกไปเมื่อด่าด่าไปไม่ความง่ายความดีให้การแบ่งปันความรักเท่าเทียม เหมือนแกนตรงกลางแกนหนึ่งสายแกนหนึ่งกว้าวันนั้น ให้การดูแล จีเอ็นว่าไม่ใจเสียหายได้เนาะเราอยู่กันด้วยความผูกพันรักหัวใจตรงกันก็ไม่ปลื้ม ครับพยายาม จักนำให้เมียต่างช่องได้ดีกัน ในที่สุดเมียต่างช่องดีกันแล้วก็จึงโอ้เออจริงนะมันเรื่องอะไรรบกันเมียล่วงก็เห็นว่าเออจริงปิดแล้วมันกันนี้ ข้างเมียน้อยก็เออว่าปิดแล้วที่มาเอาก้องเขาแต่ว่าก็ตัดอกตัดใจได้กันต่างช่องเมียอยู่รวมครอบครัวตำมากินก็จึงเป็นอนุสรณ์กุดบ่อไม่ขึ้นมาบ่อหนึ่งลาวให้ชื่อว่าบ่อแดง เป็นบ่อแดงบ่อแดงเลย ไอ้แรกถุมกันนูบ่อดานเออ นั้นมันมีประวัติมาดังเป้ คดีมึงไม่ต้องไปบอกว่าแดนนู้นมาจนกับว่าแดนนี้ก็รู้แล้วตึงกะแดนไม่หลอมไม่ชนกันไหม อ๋อตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านชนแดนเลยฮะ มันไง เป็นหมู่บ้านหรือเป็นตำบลครับพี่ หมู่บ้านก็มีน้องงองกี่ตัวครับเอาเหล่า ปัจจุบันมึงจรตายสักทีแล้วจะกูขับเองเหล่า นะ กูกูแรงอีก แรงก็ตามภาษาบ้านเรามึงแหละแต่หน่วยไก่นี่ไก่ใจเกิดในเราหน่วยกันเหมือนกันแม้ตัวโลกเราไก่ ไก่บ้านเราก็เห็นปากตายกอกกี้กางก็ เรามาปากกลางนี่มา เมืองหลวงจ้องวันเลย กูเห็นไก่กันเหมือนไก่บ้านเรากอกกี้กางเกิดแต่จริงไก่ปากกลางมันในกั้นกลางว่ากอกกี้กางเกิดเออไม่ กูต่อยไก่เมืองจีน มึงไปจีนมากี่วันเนี่ย กูเล่นในโต๊ะระตัด พี่น้องชาวจีนไม่เห็นเวลาผมถึงลื้อที่เกาะคุณไปไหนก็ลื้อที่เกาะ แต่ว่าไก่จีนก็กอกกี้กางเกิดไม่ใช่บอกไก่จีนหลุยเตียงเตียงคงคุยก็เตียง มาแต่ปลาหน่อย อะไรครับพี่อะไรอะฮะ มึงหนังไทยนะคุยแรงรักผักเหลาลองเล่ สวัสดีครับน้องเบาฟังถูกไหมอ๋อเข้าใจครับสวัสดีครับฟังถูกน้องนะเข้าใจฮะพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อเทง เนี่ยคนจนบดเราบ้านจนแดนชื่อเทง ชื่อเทงครับ ชื่อพี่เทงนะผมเรียกนั้นแล้วแต่เหลือก็แล้ว ผีก็ได้นาก็ได้ชื่อสั้นดีนะพี่เท่งครับสั้นแล้วน้องก็แต่เติบ น้องกวางเล่นักแน่นเถงคิดว่ามันกระแทกลงไปแล้วเถง เจอตัวต่อเป้โบ นี่จะตระกูลต่อจริง แล้วพวกสู้เพื่อจริงตายกับตัวต่อไป พวกไอ้เจงตาตวม ตาตวม เมาปลัดเตือกตาย ตวมปลัดเตือก ปลัดมั่มนางในโคลนไม่เคยไปปลีกง่ายหายใจไม่ออกตาย ตวมปลัดเตือก พวกไอ้เทงลุงโตง เมาทอมตาย โต้งเมาทอม มันพิเศษเด็กไม่ใช่พิเศษพอมึงเพราะว่าแกขึ้นกลางคืนแล้วบนูขึ้นต่อมกี่มู่ไอ้ นี่ยังไงเตงกูว่าตกถืบแหละแต่อุบาทนะ เอาเลยน้องนาพอตกถืบแล้วนี่อะไรกันครับเดี๋ยวมึงอย่ามั่วเด้หน่อย อ่าน้องทรงสุริยาครับทรงสุริยาน้องมาจากไหนครับ ผมมาจากต่างจังหวัดแหละครับ เลยไปน้อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายคนหลังนี่ชื่ออะไรครับยังคุยกันไม่จบเลย แกชื่ออะไรครับเจอหนูนุยครับอ๋อชื่อหนูนุยครับอืมชื่อเพราะดี พี่หนูนุย พี่หนูนุยครับยังคุยกันไม่จบเลยพี่ เออค้านแล้วมันเรียก คนเราที่พอเขาเรียกเราค้านบอกเขาตามเราต้องพูด ตึงเราอยู่บ้านเนื้อบ้านบอกจริงหน่อยแต่ก็ได้ไปจมเชยว่าอ๋อพี่น้องบ้านจนแดงนั้นตึงรูปร่างดำๆไม่ค้ำไม่ล่อแต่ใจประเสริฐเว้ย เมื่อหลกบังคุดนั่นแหละดำหนอกเข้าน้อยดีว่าแดงหนอกคมในขี้กา เขาเรียกเราค้านค้านน้ำปลอปลอ พี่หนูนุ้ย หาค้านไหม แล้วค้านพี่หนูนุ้ย มาครับมาครับแล้วปักมาครับมันไม่ตกได้จากชิ้นหนึ่งนี่ควร อยู่อย่างกันแล้วคนเราจนจน ไม่ได้เกี่ยวกับรวยกับจนไม่ตกได้จากจริงการในปลอนี่บนการโรงเรียนแล้วมาครับเดี๋ยวปักมาครับ กูนี่ไม่ดีไหนจากจริงแต่มึงนี่จำใจได้ต้องต้องคอยตับเต้าไหม ขนาดกูจกมวยอยู่หลังมึงยังตับเต้าแล้วกูตับเต้าเลย แล้วมึงตั้งใจบุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่าต้อยบุกเข้าไปมึงขึ้นไปบุกเลยทักทีมึงขึ้นไปตา ขึ้นไปตาจากซอกจากมัดจากเก้าโปงโปงกานาปัก แล้วว่ามึงวิ่งตั้งเล็กหยกนึงบอกกรรมการจะมือชกมึงวิ่งแล้วแล้วหยกนึงมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคนนึง ตีบก้าวหยอดออกอะไรอะครับผมชกมวยครับ มันอยู่ปลาล้างตาแต่โอโลกเดียวนี่ ยังข้อขึ้นไปตลอดเลยบุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่าต่อยอย่าต่อย เพื่อนตีผมรากก็ออกหนุ่มจีนเลยอันเด็ก ค่อยๆค่อยแล้วล่ะ ไอ้กูพูดได้ทำไมมันสั่งมันถูกจริง ไม่เป็นไรครับพี่หนูนุ้ยมาตรงนี้ดิมาคุยกันตรงนี้ดินะ เออพี่หนูนุ้ยก็เป็นคนบ้านชนแดนนี้เหรอ มันนะ มันเลย นี่มันปลื้อเราเอง แล้วปักกีว่า พูดปันนี้ดิว่าใช้แล้วน้องเออ พี่หนูนุ้ยมีอาชีพทำอะไรครับแน่นอนเด็กนี่ไม่รู้พัฒนากรหรือว่าเกษตรอำเภอหรือว่ารัฐพัฒนาเนี่ยมึงเชื่อกูนะเออ พี่หนูนุ้ยมีอาชีพทำอะไรครับทำนาครับทำนา ครับอ๋อผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับผลจากผลผลิตจากการทำนาของพี่นุ้ยอ่ะ พูดได้ตรงหน่อย ไม่ต้องไปอ้อมค้อมเราแลกให้ตรงผลผลิตจากการทำนาเป็นยังไงบ้างครับพี่นุ้ยเป็นร่วงครับแหม แต่ทำนามันเป็นขี้ยางคอเนี่ยยังไงแล้ว แล้วว่าบอกให้ตรงแล้วก็เขารู้อยู่แล้วแล้วว่าเป็นร่วงแต่ก็ว่ามันได้หมาก็ได้น้อย พอกินไหมพี่นุ้ยแต่ละปีอ่ะบางปีก็พอกับบางปีก็ไม่พออ๋อที่ไม่พอกินนั้นมันเกิดจากปัญหาเพราะอะไรพี่นุ้ย ทำอีเดียวนี่กับที่การจำไม่พอกิน <laughs> อ๋อ แล้วตอนนี้พี่นุ้ยทำอะไรเนี่ยว่าง ไม่มีงานมีการไร เออข้อโทษกับน้องทรงปริยาอะไรเลยครับพี่เท่ง คือคือปีมันคนตรงน้องคนบ้านนอกชนบทเรามันมีไรก็มันอดใจไปไม่ได้ อยากกีตามาน้องนี่เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการหน่วยน้อยน้อง ที่มานี่อ๋อไม่ครับพี่เท่งผมไม่ได้เป็นข้าราชการอะไรอ๋อแต่ที่มาตามนี่ อ๋อคือคืออย่างนี้พี่เท่งผมก็มีการศึกษาบ้างเล็กน้อยนะครับ คืออยากจะมาหางานทำ ในตัวเมืองนี้ผมเที่ยวหางานที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีใครรับก็ทำงานก็อยากจะเสี่ยงดวงออกมาสู่ชนบทเผื่อที่ไหนก็รับเข้าทำงานบ้างพอเที่ยวหางานเที่ยวหางานครับเล่าเนอะนี่มันก็เที่ยวหางานกูนึกว่ามาเที่ยวแนะนำงาน กูไล่อ้นเลยเด็กไอ้ตรงกันปะนี้ เปลืออ๋อ ไอ้มันก็ไม่ตังกูก็ไม่ตังกูก็หลวงเปล่ามันมันก็หลวงเปล่ากู เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่หนุ่ยพี่เท่งนะ ว่าเปลือน้อง ถ้าพี่ไม่มีงานทำเราไปด้วยกันไหม เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องดีแล้วได้สองคนนี้ไป ได้เป็นที่ปรึกษาในชีวิตชนบทเขามีความรู้นะพี่เท่งพี่นุ้ย เราไปหางานทำด้วยกัน มีรายได้แบ่งคนละครึ่ง ไปหนุ่ยไป เด็กนี่มันมีความรู้ซึ่งเรา มีกำลัง เต่าเต่ากับมันว่ารถจักรเราเต่าว่าอองตู ให้มันหลากเราไปกัน วันนี้อองตูปลด ตูว่ารถจักรปลดแต่ตังโบอยู่แล้วเด็กเออ เนี่ยอาจจะไปกับคนอย่างตังเราไม่ตัง กูตุกแล้วก็ชวนตึงไปหายหายเกือบตาย ซอยอ้าว เมียนะต้มตัวเคี้ยว อันนี้น้ำตาลมันยังไม่พอ พี่หนุ่ยเออไปเลยน้ำตาลมาสักโลก็จ้า ไม่พอ กูก็ลงเดินจากบ้านที่ไปลาด เราช่องโลนี่แต่วันเถียงมันร้อน ขณะเดินอยู่ริมด้นมีรถที่นำเงินแต่เก้า มาจากแต่ปลาตรงครานวะ ต่อ เปิดแฉะว่า ลูกน้องรถหลอกก็ไปไหมครับไปไหมครับ ว่าก็เขาชวนกับเราไปเราไม่ใจรักไรก็ใจดี ไปรถนั้นเออ ขึ้นเลยกู มันเย็นเด็กเออในรถอ๋อก็ติด air condition ครับไม่รู้ติดแอร์ติดได้รถติดแอร์เดี๋ยวกูติดธนาคารเออ ขึ้นหนังขึ้นหนัง รับเลยกูหนังไม้รับ ตื่นตื่นมันจึงค่อยมาเก็บตังค์ เก็บการโดยสารด้วยลุงกว่าเลยไปน้อยลูกรถไปภูเก็ตครับ ตอนนี้มาเรียกกวนอยู่หกร้อยแล้ว แล้วเมียต้องช่วยอยู่บ้านนู่นนะ แล้วมึงผ่อนไปช่องอย่างวันแล้วแล้วผ่อนปังห้าผ่อนบีไปแล้ว นี่ว่าอ๋อไม่ใช่ไปภูเก็ตอะไรก็ลุงมาซื้อน้ำตาลในในลาดนี่ อ๋อเห็นลุงขึ้นว่าเลยบอกมึงเรียกกูละอ้าว ขนาดลงนะครับว่าแล้วลงพลื้อโกกร้อยแล้วกูไปพลื้อแล้วไปตรงเลย ก็นี่ที่อังอะไรไหนว่ารถว่าเรียกคนนั้นตามเขามั่งเลยก็ไปไหนมันพลื้อ ถึงเขาไหนว่ารถมานั่งกลางป้อมนี่ลุง ตรงนั้นเสียตังตรงนี้ไม่ต้องเสีย ไหน ไหนว่าเราเรียกมึงเออมานั่งกลางแกบายไม่บักเสียตัง เดี๋ยวดังบ่อน้อยบนกว่าเครื่อง ร้อนก็ไม่จุกเลยกูกัน แล้วพี่หนุ่ยทำไงอ่ะนั่งไว้เรื่อยแล้วก็ไปภูเก็ต รถนอนนู่นโอ้ลูกเอา แต่มาจากไหนฮันยัยนู่น นี่กูต้นเมียลูกแล้วนู่รอดหน้าวัดรอน้ำตาล แต่มึงทำเรือ ก้าวไปฮะ ก็อยากจะเนี่ยอยู่แต่เพื่อน พอหัวหน้าขนส่งแล้วมั้งเออนั่นเนี่ยตั้งแต่แกเขียนจดหมายให้ ไปไปไอ้กลับมาไม่ต้องเสียตังค์ก็ควักรถกล่องเออจึงรถติดเครื่องจะพอดีที่น้ำเงินเหมือนกันแล้วกับกันนี่กูขึ้นกูขึ้นหนังบายนี่ ถึงบ้านไประนองเลยกัน แล้วมึงอ่ะเลยแล้วกูอ่านออกกูได้ แล้วก็ไม่ตามมาไปไหนกูก็ไปตึงระนองได้เจแล้วกันนั้นมันนอนนู่นอ้าวแล้วพี่นุ้ยทำไงอ่ะโชคดีรถไฟออกพอดี จากจากระนองเออ ได้กลับมาทางรถไฟครับรถไฟออกพอรุงพอตึงบ้านพอดีตัวอะไรกับเมียก็กินกันแม็ดแล้ว อันตรายรถไฟอันนอนบ้าอยู่ระนองเลย โชคดีนะครับพี่นุ้ยครับ แล้วรถไฟมันออกตอนไหนเวลาเท่าไหร่จากจังหวัดระนองอ่ะ ที่พี่นุ้ยมากระบวนไหนครับ ฮะ คนเรานี่ถ้าไม่เชื่อใจไม่ศรัทธาเนี่ยผมก็บอกตรงๆว่าไม่ไป คนเราต้องจริงใจกันนะพี่นุ้ย จังหวัดระนองมันมีรถไฟที่ไหนแล้วทำไมต้องโกหกกันด้วยเรื่องแค่นี้ผมเจตนาดีตั้งใจดีไม่ไปผมก็ไม่ว่าขอบคุณครับที่เรียกมานั่งลาก่อนครับ แม่เด็กนี่รู้ว่ากูออกแก่เจ๋งเชื่อแล้วอ้อ คุมได้เพนเลยนี่ แม่นายเองมันอุปรมไปนะ นั่นแหละเด็กเดี๋ยวมันมีความรู้กูไม่ใช่รู้นี่แต่กูก็ไม่นี่ แต่เรามันควันเนี่ย ไม่ตั้งใจบอกเลย กูทุกข์ใจไอ้เด็กเนี่ยเลยนั่นแหละเด็กคนนี้มันตรงไปตรงมานี่เด็กผู้มีความรู้ก็ไม่พูดกันนาน ไม่พูดกล่องเสียงดวงมันไปเลยสักเดือนสองเดือนกันกูควักบานกันนะเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงมาโอ้มึงช่วย ซองกล้วยใจไปแลกกันนะแก้กล้วยไปแลกกันเพื่อว่าลูกงัวกูยังอยู่ตัวนึง ถ้าว่าลูกกูไม่ไปโรงเรียนว่าชาวเขียนนะเนี่ยเขียนเลยพอต่อไปการศึกษามันสำคัญ นะ พอถ้าว่าเมียกูหมดเงินหมด ทองอะไรก็มึงให้ยืมเขาก่อนมาเสียเองไงนะ นะกูไปแลกไอ้บ่าวนี้สักพักสิ อย่ามาสั่งเรา ก็บ้านต่อดมไม่สั่งมึงหรอกกูสั่งเคยนี่หรือว่ากูก็เพยแล้วก็มาแหละ อ๋อแล้วบอกว่าแสนจะปลื้มใจนี่เมื่อได้โยธา